ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้คงจะมาพบกมดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของทศชาติหรือที่เรียกกันว่าพระเจ้าสิทชาติในเรื่องของพระมาหาชนกแวว่าก่อนจะขึ้นเรื่องราวของพระมาหาชนกก็ต้องขอกล่าวเหตุกันก่อน ความจริงองค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงจัดเรื่องอะไรนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงกระทำเหตุขึ้นมาในสมัยพมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเรกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเหตุอนั้นเกิดขึ้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายไปชมกัน ปรึกษาคุยกันทั้งเรื่องนั้นองค์สมเด็จประสงค์ทัานคิดว่าถ้าเป็นประโยชน์ก็ทรงโปรดเล่าเรื่องใน,นอดีตแต่ก็ไปที่นา่าเสียดายที่บรรดาน,นักปรา์ทั้งหลายเขียนกันมาลอกจากบาลีแต่ว่ามักจะไปทิ้งความดีในเรื่องนี้เสมยมากก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่ง ที่หาหน้งสือที่มีฉบับครบถ้วนไม่ได้เรีวยกว่าสั่งคนไปซื้อที่ไหนฉบับเก่าๆก็หายไปหมดปรากฏว่าซื้อไม่ได้ไปซื้อมันได้แต่ฉบับที่เขาลอกเขาเขียนจะมาแล้วแล้วก็ตัดทอนเอาของดีๆทิ้งไป อย่างนี้เป็นที่หน้าเิ้นใดพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรอย่างกับนังสือที่มาเป็นต้นเชียบบบมาเล่าเรื่องให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเขาก็ตัดหน้าตัดหลังท่านจะนนำเอาความจำจริงๆมาใช้เขาเกรงว่าจะบกพร่อง นันจะไปหาต้นฉบับที่เป็นภาษาบาลีก็ไม่แน่ใจนักว่าจะมีที่ไหนเพราะเวลาไม่ค่อยจะมีต้องหาเวลาช่องว่างจริงจรงที่จะมีโอกาสมาเล่าความเป็นมาในธรรมะให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงได้รับฟังเวลามันก็น้อยเพราะภารกิจภายนอกมันมากฉะนั้นการนำมาเรื่องทศชาติมาเล่ากกบบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าไม่มีการประชุมชาดกบ้างเรื่องบางอย่างขาตกบกพร่องเรื่องข้างหน้าบ้างก็ขอวระทานอภัยเพราะทางนี้ไปหยิบเอานองสีเขานักปราชญใหม่ๆเทนเข้ามามาเล่าสู่กันฟังดูแล้วก็อึดอัดใจน่าสิ้นดายจริงๆที่บรรดาธนปราชญ์หลายสมัยนี้ ไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกยังไงทําไมถึงได้ไปตัดไปทอนความจริงในพระบาลีเสียก็ไม่ทราบอาตมาเองก็อยู่ต่างจังหวัดยากที่จะเข้าไปค้นหาหนังสือให้ได้มาทันเพราะเวลาไม่มีก็เป็นอัน,นาวาดได้เท่าไรเอาเท่านั้นก็นแล้วกันเรื่องราวของพระมหาชนกนี้วันนี้ยังไม่ขึ้นพระมหาชนกก่อน จะเล่าต้นเหตุที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศสสดสาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงสร้างเหตุต้นคือเหตุต้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระชินสีบรมศสสดสาสัมมาสัพพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในเวลานั้นเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง เจ้าสาวขโคองค์สมเด็จพระบรมโคท่านหนึง่งท่านองค์นี้เป็นลูกของมหาเศรษฐีมีทรัพย์ประมาณแปดสิบโกตวันหนึ่งพระพุทธเจ้าสเสด็จไปเมืองน,นั้นท่านเห็นชาวบ้านเขาถือดอกไม้ทกเทียนเครื่องสก,กาวรามิตรเดินกันไปเป็นแถว ท่านมีความสงสัยจึงเข้าไปถามชาวบ,บ้านทางหลังเ่าหลายเหล่านั้นว่าไปทางไหนกันเขาก็บอกว่าจะเข้าไปฟังเทศจากองค์สมเด็จพระทรงทันคือพระพุทธเจา้าว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าถึงเป็นาศาสดาเอกในโลกคำว่าศาสดาหมายถึงครูอย่าลืมนะาศาสดานี่แปลว่าครู ว่าครูชั้นดีเกิดขึ้นมาแล้วในโลกเราหากันได้ยากอย่างนั้นยึงได้ตั้งใจไปฟังเทศของององสมเด็จพระผู้มีพระภาคชายหนุ่มคนนั้นเป็นลูกคนเดียวเขามหาเศรษฐีก็อยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพูดแบบไหนทำไมคนยินชอบฟัง ก็จึงได้เดินตามชาวบ้านเข้าไปเมื่อไปแล้วก็ไปพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนั่งอยู่ถ้ำกลางบรรดาพุทธบริษัทมีประสงค์อยู่เบื้องหน้าแต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่สูงเด่นดูลักษณะอาการท่าทางสวดทรงผิวพรรณต่างๆก็น่ารัก สวยจับใจยิ่งกว่านั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสัสดายังเปล่งฉับพัรังสีและสมีหกประการพวยพุ่งคือหกสีหกสีพุ่งมาจากโภระกายคล้ายพระจันทร์ทรงกรดเมื่อเขามองดูองค์สมเด็จพระบรมสุขก็เ,ขเกิดความเลื่อมใส กระแสะเสียงที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงเปึกขึ้นมาก็ของวานเพราะจับใจฟังเทศไปฟังเทศไปก็มีความเรื่องสยที่พระพุทธเจ้าเทศน็นว่าโลกเป็นทุกข์ชาติพุทโขขาความเกิดเป็นทุกข์ชีราพิทุกข์ความแก่เป็นทุกข์มรณำพุทุกข์ังความตายเป็นทุกข์ การพัดพราจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ทั้งกล่าวว่าบุาคคลใดเกิดมาแล้วหนีความแก่ไม่ได้มันจะต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความเป็นคนแก่ไปได้เกิดขึ้นมาแล้วต้องมีความป่วยไข้ไม่สบ,บายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นไปได้เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมีความตายเปไ็นธรรมดา หราไว่ต้องพดพรรัทจาของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่มีใครที่เกิดมาในโลกนี้จะโลพคนไปได้แต่ถ้าว่าถ้าบุคคลใดทำกำลังใจตัดอกุศลนมูลสามประการคือโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ขุดรากเงาความไม่ดีทั้งสามประการนี้ลงทำลายมันเสียท่านโูน,นั้นจะพ้นทุกข์ต่อไปจะไม่พบกับความแก่ไม่พบกับความป่วยไข้ไม่สบายไม่พบกับความตายไม่พบกับความแพ้พลาดแจกของรักของชอบใจแดนที่พึงไปเขาเรียกกันว่าแดนนิพพาน แดนนั่นเป็นเอกันตะบรมสุขคือมีสุขอย่างเดียวจะหาความทุกข์แม้แต่น้อยหนึ่งก็หาไม่ได้กายกระทบกระทั่งใดๆในที่กำลังใจกำลังกายจะบป,ประศพก็ไม่มีมีความเยือกเย็นมีความสุขทุกอย่างเธอฟังแล้วก็จับใจคิดว่าถ้าอะไรก็ดี เราจะขอบทในสำนักขององค์สมเด็จพระจินสีแต่ถ้าว่าการขอบทของเธอไม่สมประสงค์เพราะว่าสมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าถ้าจะบทเธอมีบิดามารดาไหมเธอก็ตอบว่ามีสมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าต้องไปขออนุญาตบิดามารดาเสียก่อน เธอจึงนเนลาองค์สมเด็จพระชินวร์กลับมาลาพ่อลาแม่ท่านพ่อแม่ก็มีลูกคนเดียวก็เลยไม่ยอมให้ลาไม่ยอมให้บวชเธอเสียใจจึงนอนนอนไม่กินข้าวคล้ายๆกับท่านพระรัฐบาลตามที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาบิดามันดาอดทนทนไม่ไหวกระรีงว่าลูกชายจยะตายก็อนุญาตให้บวชเมื่อบวชแล้วท่านก็นไปเข้าวไปหามาพ่อพ่อแม่อนุญาตแล้วก็เข้า,วไ,วา,า,ขาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบพิตรแล้ขอบรรบัชาอุปสมบทสมเด็จพระบรมสุขก็ทรงมีพระพุทธดีกาตัดว่าเอหิพิคุ จึงแปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นที่สุม,มาเถิดเพียงเท่านี้ก็มีผ้าไตรจีวรสาเร็จพระเดิริตลอยมาจากอากาศผสมถมตัวของเธอตอนนี้เขาบัรดาท่านบริษัทโปรดเข้าใจว่าผ้าไตรจีวรที่จะลอยมาได้นี้องค์สมเด็จพระจินสีจะต้องทราบโดยอำนาจเถรพุทธญาณ ว่าคนคนนั้นในการก่อนโน้นเคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าเขาไม่เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงตัดคำนี้ถ้าตัดแล้วก็จะปรากฏว่าไม่มีผ้ามาในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศา,าสดาทรงทราบ ว่าเขาเคยบำเพ็ญกุศลมาในชาติก่อนดีมากทุกประการแม้แต่ผ้าไตรจีวรก็ถวายไว้กับประสงค์ในพระพุทธศาสนาสมเด็จพระบรมศาสดาจงทรงตัดว่าเอหิภิกขุซึ่แปลว่าเจ้าจงเป็นพิษุมเาเถิดผ้าไตรจีวรที่สําเร็จประเดริก็ใช้ความดีที่เขาทาไว้ในการก่อน ไม่ใช่พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์สงเดชจก็ล,ลอยมาสงมกายกลายเป็นพ,พระเมื่อเป็นพระแล้วก็ขอเรียนพระกรรมฐานจากองค์สมเด็จพระิชิตมารพอสมควรแล้วก็ลาไปจำบรรษาในป่าขณะที่เข้าไปจำบรรษาในป่าปรากฏวา่าในเวลานั้นท่านยังไม่ได้พระอัตผล ต่อมาอยู่ภายหลังข้างบ้านพ่อแม่เป็นคนแก่ท่านเป็นคนหนุ่มไม่มีใครควบคุมทรัพย์คนเที่ยวกูก้นี่ยืมสินไปเขากโกงท่านถ้าทาสหญิงชายในบ้านมันก็ลักมันก็ขโมยของในาย่ีสุดสองเท่าผู้เป็นบินดามารดาถึงกับความยากจน จนเกินกว่าคนจนคือต้องกลายเป็นขอทานทรัพย์สินก็หมดอันล้างผลาญกันหมดให้ชาวบ้านมาโกสินยืมสินก็โงกงไอ้ห,หลูกไอ้เรี่ยวคนรับใช้ในบ้านมันก็ขโมยไอ้คนข้างนอกขโมยขโมยไปขโมยมาท่านไม่มีอะไรจะกินท่านก็ต้องขายบ้านกินขายที่ดินกินกินแล้วก็หมด ขายมาได้เท่าไรมันก็ขโมยไปเท่านั้นเป็นอันว่าั้งสอนท่านก็ต้องกลายเป็นขอทานพระวิสุทอนั้นเม่อ,อยู่ในป่าถ้ามีพระอะไรไปใหม่ๆท่านมมกจะถามว่าท่านมาจากเมืองไหนถ้าก็บอกว่ามาจากเมืองเดียวกันก็ถามว่าท่านมหาเศรษฐีคนนั้นคนนี้ท่านรู้จักไหมแต่ก็ไม่อยากบอกว่าเป็นโยม พระที่ไปใหม่ก็บอกว่ารู้จักแต่เวลานี้ไม่ได้เป็นเศรษฐีเสแล้วเพราะปรากฏลูกชายลูกชายลูกแก้วออกบทปรากฏว่าบิดามันดาถูกโกงกลายเป็นคนยากจนถึงกับขอทานดันั้นเมื่อบรรดาเมื่อเวลาออกพรรษาท่านกลับมาก็ตั้งใจไปเยี่ยมบิดามันดาก่อน ไปเห็นวินดาละมันดาคือโยมทั้งสองถือ,ก,อก็เบื้องแตกๆนั่งอยู่ข้างฝาชาวบ้านเขาวิงขอทานท่านยิงเข้าไปใกล้ถามวินดามาันดาว่าจําลูกได้ไหมวิดามันดาเห็นเข้าก็จําได้ร้องไห้พันนายถึงความทุกข์ที่ลูกไม่อยูแล้ต้องกลายเป็นคนจน แต่สายท่านเป็นคนที่ประกอบไปได้วยความกตัญญูรูค้คนตวิดามานดันดายังได้พาวิดามานดาไปที่ว่างแห่งหนึ่งเอาไม้ในป่ามาทำกระท่อมน้อยๆต่อจากนั้นไปท่านไปเปบิณฑบาตมาได้ท่านก็เอาข้าวให้วิดามานดากินก่อนเหลือเท่าไรก็ฉันเท่านั้น ผ้าของพ่อของแม่ขาดท่านก็เปลี่ยนเอาผ้าของท่านเปลี่ยนให้ทำลายสีเส็จแล้วก็ให้ท่านนุ่งท่านคลมก็ผ้าคลายๆก็มีดาบันดามาเย็บมาปะทำใบสะบงจีวรทำอยู่อย่างนี้อาหารที่ท่านได้มานั้นพอกินบ้างไม่พอบ้างหลังจากพ่อแม่ฉันแล้วฉันก็ฉัน,ฉนบริโภคแลวท่านก็ฉันคือว่าท่งมีร่างกายสุขผอม ต่อมาบรรดาพระสงค์ท่านหลายปากบ่อนคือไม่ใช่พระอริยเจา้าทราบเข้าก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นเขาประจบชาบ้านเอาใจชาบ้านเกินไปทำผิดวิสัยของพระบินาบาบมาแล้วก็ให้คนแก่สองคนกินก่อนตัวกินที่หลัง ถ้าดีๆได้มาก็ย้อมสีเสื้อใหม่ให้คนแก่น,นุ่งตุก็ผ้าเก่าๆมานุ่งเวลานี้โชคผอมทำผิดระเบียบใน,นในพระพุทธศาสนาพระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบแต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ทราบนะไม่มีแต่มันยังไม่มีเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกก็เช่ก็ไม่ทรงตรัส ทั้งนี้พราอะไรเพระว่าเห็นว่าเหตุที่พระนั่นทำเป็นเหตุสมควรเมื่อมีคนมาฟ้องเรียกว่ามีโจทเมื่อมีโจทตุลาการก็ต้องเรียกจำเลยมาสอบสวนจึงให้ตามพระองค์นั้นมาองค์สมเด็จพระรัมยสันดาหเห็นพระนั้นมาเฝ้าแล้วสมเด็จพระบาทีิพย์แก้วจึงได้ทรงจัด ว่าพิโคดูก่อนพิสุตามคำฟ้องเขาถือเขาหาว่าเธอไปจบคนแก่บินดาบมาแล้วให้คนแก่กินก่อนถ้าเธอก็ฉันที่หลังได้ผ้าใหม่มาก็ทำลายสีให้คนแก่นุ่งเ,เ,เอาผ้าเก่า่านุ่งนุ่งเอาผ้าเก่าผ้าขาดมาเย็บปะนู่แทนใช่ไหม พระองคนั้นก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเป็นความจริงพระพุทธเดียค่ะสมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีการัสว่าพิโคต่ถาคตอยากจะทราบว,ว่าคนสองคนนั้นเป็นใคร ท่านก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาว่าคนแก่สองคนนั้นเป็นบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธโยค่าเดิมทีเป็นมหาเศรษฐีแต่เวลานี้กลายเป็นคนยากจนเพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าลาจากท่านมาหมดเข้าประโยชป่าภายหลังก็ถกโกงคงจนหมดตัว เวลานี้ไม่มีอะไรจะบริโภคต้องถือก็บเบื้องขอทานข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าท่านมีความลำบากในฐานะที่เป็นลกูกก็ขอแสดงความกตัญญูกตเวทีทรงขอท่านตามมีตามเกิดถึงแม้ว่าตัวจะอดบ้างกินบ้างก็ไม่เป็นไรในใจคิดว่าถ้ามีดามัรดามีความสุขสบายเป็นที่พอใจแล้วพระพุทธเจ้าค่า พระองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทสสรงทราบจึงได้ยกมือขึ้นสาธุการคือพนมมือทั้งสองขึ้นแล้ยกประหัตประหัตด้วพระมือก็เหมือนกันว่าสาธุสาธุเธอทำดีแล้วพระองค์สมเด็จพระบัณิตแก้วกล่าวว่าเธอปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบมีความกระตันอยู่รู้คนคนประเภทนี้เป็นคนหาได้ยาก พระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาเจ้าก็ทรงจัสเป็นพระพุทธภาสิทธวานิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกะตะเวทิตาบุคคลใดรู้ประการะคนที่ท่านทำกับเราแล้วสนองคนท่านเรากล่าวว่าคนนั้นเป็นคนดีทำให้จิตใจของเรานั้นดีขึ้นมามากพระองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าก็ทรงจัด ว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์ายการที่บินาบาตมันแล้วนำข้าวให้วิดามาันดากินก่อนก็ดีพราว่าบิดามาันดาไม่มีผ้านุ่งผ้าหมก็ดีเราให้ท่านกินก่อนแล้วให้ท่านใช้อย่างนี้ไม่เชื่อว่าเป็นการทำลายสัทธาไทยเสียไปต่ทาคดขอยกย่องคนประเภทนี้ใส้ว่าเป็นคนดี ทำมาพระองค์นั้นชื่นบานไปมากหลังจะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าชมเชยแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงในสทรงตรัสว่าเธอทำดีแล้วเธอทำถูกแล้วขอเล่าไว้สักนิดหนึ่งว่าต่อมาพระองค์นั้นมีความมีธรรมปีติก็ได้อาดารหัตตผลแต่ก่อนที่จะได้อหัตตผลในวันนั้นเององค์สมเด็จพระทศพล ก็ทรงตรัสว่าเธอทำเช่นเดียวกับในสมัยที่ตถาคตเป็นสุวรรณสามเนะี่ยขอโทษนะเรื่องนี้เล่าผิดไปเสแล้วบรรดาเทพุพธบริษัทความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องโงสุวรรณสามแต่ไม่ใช่เรื่องข็มหาชนกแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องความกตัญญูรู้คนนี่เป็นความดีแม่แต่พระมหาชนกนี้ก็คล้ายเคงกัน ฉะนั้นต้นเรื่องนี้เป็นเป็นต้นเรื่องของสวรรณสามแต่มาเปิดหนังสือผิดไปไอ้คำว่เา,าเปิดหนังสือผิดไม่ไม่ทันเปิดเล่าเรื่องไปเสร็จแล้วพอมองดูเรื่องที่เขายกให้มากลายเป็นเรื่องพระมหาชนกไปแต่ก็ไม่เป็นไรพระมหาชนกนี้ก็เป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีเหมือนกัน แต่ไปจบเรื่องนี้แล้วนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันก็เล่าเรื่องสุวรรณสามแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องสุวรรณสามเสแล้วเขาน้องสื้อมาส่งให้เขาบอกว่าเรื่องมหาชนกแต่ก็ไม่เป็นไรมหาชนกก็เป็นคนความดีมีความกตัญญูกตเวทีฉะนั้นต่อต่นี้ไปอาตมาก,ก็จะนําเรื่องพระมหาชนก เมเล่าต่อไปซึ่งเวลาเลยหกนาทีเรื่องความมียว่าในอดีตการที่ลงมาแล้วมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าพระมหาชนกเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองมิถิลามหานครเพื่อมามหาชนกองนี้เป็นปู่พระมหาชนกที่จะเล่าต่อไปนี้ขอทราบไปด้วย เท้าเธอมีพระราชโอรสสองพระองค์พระองค์หนึ่งนาว่าอริธะชนกอีกองค์หนึ่งมีพระนามว่าโอราชนกจำให้ดีนะพระมหาชนกผู้เป็นปู่ของพระมหาชนกที่จะเล่าให้ฟังมีลูกชายอยู่สองคนคนพี่ชื่อว่าอริธะช,ชนก นืคนน้องมีนามว่าโพลาชนกพระองค์ได้ทรงตั้งอริธาชนกผู้พี่ให้ตั้งอยู่ในตำแหน่งมหาอุปราชและก็ให้ท่านโพลาชนกตั้งอยู่ในตำแหน่งเสนาบดีอุปราชก็คือรัชทายาทที่จะเป็นพระราชาต่อไปต่อมาเมื่อเท่าเธอสวรรคตแล้ว อุปราชได้ขึ้นครองแผ่นดินสเสวยราชสมบัติแทนและได้ตั้งเจ้าโปราชนกผู้เป็นน้องชายให้เป็นมหาอุปราชในเมือ่อในขณะเมื่อเจ้าอริธาชนนกเป็นมหาอุปราชอยู่ก่อนนั้นแล้วรู้สึกว่าเป็นคนทรงความยุติธรรมดี แต่เมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินคือมีความเป็นใหญ่มีอำนาจเต็มที่เมื่อมีอำนาจเต็มที่ขึ้นมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นธรรมดาของคนที่มีอำนาจจะต้องมีคนประจบประแจงมากนะแปงว่าอย่างนี้เปิดหนังสือไม่ทันเมื่อได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็กลายเป็นพระราชาโหเบา ความจริงหูเบาในดีนะสำคัญหูหนักถ้าหูเบาเนี่ก็แปลว่าไม่รับเรื่องไรเรื่องราวของใครใครจะมาประจดไปแจง้งฉันไม่รับฟังเมื่อไม่รับเก็บไว้ใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญอย่างนี้เรียีกว่าหูเบามันถึงจะถูกไต้คนฟังรับฟังคำาปจบไปแจง้งสอพลาคนอื่นแล้วก็รับมาเก็บเอาไว้ แล้วก็เชื่อถือโดยไร้เหตุในผลนี่คนเรียกว่าหูหนักเพราะหูมันเก็บของเอาจะพูดต่อไปเลยเวลามันน้อยเลยสองสามนาทีไปไม่ถึงไหนเ็าเล่าพลาดไปตอนต้นเป็นกลายเป็นคนหูเบาฟังถ้อยคำของคนประจบซอรอเพราะว่าตามธรรมดาคนประจบซอพรอนั้นจะต้องหาเรื่องฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้อยู่เสมอ เพราะตนไม่ทํางานก็อยากเก็นได้ความชอบในการได้รับความชอบโดยไม่ต้องทํางานนั้นมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคือเหยียบบ่าคนอื่นขึ้นไปนั่งนั่งแป้นแทนเหยียบบ่าคนอื่นให้จมมาแล้วแล้วก็ตนก็นั่งแทนแทนแม้เรื่องนี้มันเยอะนัน่นะท่านพุทธบริษัท เรื่องการประจบสอพรอนี่แม่มันมีอยู่หลายสมัยแล้วก็มีอยู่ทุกสมัยบางสมัยก็ไปจบเว็ขั้นว่าคนที่มีอำนาจนั่งนั่งอยู่เพื่อนร่วมงานในการลุกโูดฝ่ายมันก็กราบถ้าถามว่ากราบทําไมบอกเอ๊เห็นแสงพุ่งออกจากกายนี่นี่การพูดบ่อยๆคุณก็หลงได้เหมือนกัน แล้วบางคนบางท่านเท่าที่ทราบมาในโบราณกาลก็ไอเป็นคนธรรมดาธรรมดาเขียนหนังสือไอไม่ได้เขียนหนังสือสมัยนี้ก็มีหนังสือพิมพ์สมัยนอนไม่มีหนังสือพิมพ์เที่ได้โพธนาว่าคนนั้นติคนนี้ไวน้นี่ต้องทาอย่างนั้นนั่นต้องทาอย่างนี้แต่พอตัวได้ดีเข้ามาแล้วก็ลืมตัว กลับไปสร้างความชั่วทำลายชาติไทยทิบหายวายวอดทำลายมิตรของชาติทำลายทรัพย์สินของชาติจนกระทั่งเงินคงคลังไม่เหลือหลออย่างนี้ก็พอมีเพราะอาศัยรับฟังคำประจบสอบพอของคลทางหลายอราบรรดาท่านทางหลายเรื่องนี้มันพลาดกันมาตั้งแต่ต้นคิดว่าเขาจะให้คุยกันเรื่องเ,อเรื่องสวรรณสาม แต่ไปไปมามาเจ้าหน้าที่วางหนัเสือไว้กลายเป็นมหาชนกก็เลยต้องตกมันไดคพลอยโจรสำหรับวันนี้ว่ากันไปมากไม่ได้เพราะหมดเวลาเสียแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทพัฒนบมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแ่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี